เอฟไปก็ได้ บ๊ายบายคุณมิ้ว และลูกศิษย์ที่ได้มาร่วมงานนี้ ว่าตามไปนะครับช่วงนี้เชิญอาจารย์นะครับอาจารย์ที่จะบรรยายนะครับขอเชิญครับ ปูเชมะ อิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมิสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นังคาชา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคาชา มิ
ธัมมัง
ทีเประเทจาคาเม ดารุวนาคาเน เกหะวะทุมมิเคนเต ภุมมาจยันตุ เทวาชราธราวิสเม ยากาคันธาพนาคา ติทันตาสันนิเกยัง สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สั มมา สัมพุทธัสสะ สรณังคาชามิทังสรณังคาชามิตุติยัมปิพุทธังสรณังอเนกาอันตรายาภิวินาสาตุอาเส สาธุ หิปาสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สมวิเนวิสาวุทานังเพียเมขรังพุทธิตโวระนเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนิโนตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรธรรมปิโยเจตสาภราเทโครัมปนานวะธรรมธรรมตาทยาสังขันเตสุทันตวิธินาทิตวามุนิโนตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิเรงชวรังอธิมาตโมตังทาวาติจาธรรมสเนวสุภาลุนันตังเมตังโอเสตวิธินาทิตวามุนิโนตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตทิตวามุนิโนตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัสวานาคาทมุทราภิวะ พินิยาทินยายโตทวจนาชยกายมะเชสันเตนะโสนวิธินาจิตวะมุเนโกตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาทะเกโตวาทาวิโรปินามัทพุชภะวิพุทธังมหิเทโกเตนะเทระพุชเกนะธรรมาพยานโตอิโตปเทสวิธินาจิตวะมุเนโตตันเตชะสาภว ตุเตชยมังคลานิภูคาหเนติภุจเกนะสุธาคหาทังพระมังวิสุทธิตุติเมติภคาพิธานังญาณาคเนนะวิธินาทิตวามุนินโททันเตจะสาภวตุเตชยนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอวรังทิตวังนังเอเสเสภทวิโภทะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตภโมทติสุนาคาตังสุมังคลาสุภาปตังสุติตังสุขโนสุภโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาสินาเท อาทาหิเน ธรรมังคลังนาขันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสาภมา
ท่านที่มีเจตนาทำบุญ ของโรงเรียนวัดวิสุทธารามแห่งนี้นะครับในโอกาสวันคล้ายวันก่อตั้งโรงเรียน สถานที่และ พระเครื่องสี่เครื่องใส่บาตรนะครับประธานโรงเรียนวัดวิสุทธาวิสุทธิพุทธนะครับ ข้าวพระพุทธและ ถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์นะครับในโอกาสต่อไป เรียนเชิญทุกท่านนะครับสู่สถานที่แล้วที่เรียนเชิญนะครับพร้อมทั้งร่วมกันบูชา หรือถวายนะครับ ข้าวพระพุทธ และภัตตาหารแด่พระสงฆ์ในโอกาสนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาและโรงเรียนเล็กได้ครับ บูชาพระโรงเรียนวัดอาจารย์บอนะครับคุณครูเสมนะครับ คุณครู โรงเรียนวัดอาจารย์บอนะครับบูชาพระเครื่องจบปสามที่วัดอาจารย์บอนะครับของโรงเรียนนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับท่านนะครับ
บ๊ายบายหน่อยเด็กๆ บ๊ายบายหน่อยค่ะ หิวไหม เดี๋ยวได้กินแล้วใจเย็นๆ รอแป๊บ สองสาม ว้าวสวยค่ะ
ประกาศรายนามนะคะผู้ที่ทำบุญนะคะ อาหารเราในวันนี้นะคะ ก็พระเดียวนะคะแล้วก็ ในนามหนึ่งนะคะ หมาย และร่วมทำบุญของโรงเรียนวัดวิสุทธารามนะคะขอขอบ
จะตีกัน ไม่ทะเลาะแย่งไก่ ไหนชูให้ดูหน่อยช้อนดูหน่อย ว้าว โอเค ไปได้ โอ้ น่ากินจังเลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะเรียกรายนามนะคะผู้ถวายปัจจัยมาแถว
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา
นะครับที่วันนี้นะครับได้ทุกๆท่านนะครับ มาร่วมนะครับทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบหก ปีของโรงเรียนวัดสุทธารามนะครับตั้งแต่วันที่นะครับก็ปีนี้ก็ แปดสิบหก ปีเลขแปดกับเลขหกนะครับก็น่าจะเป็นเลขสวยๆดีๆนะครับนะฮะก็ขอบพระคุณในความร่วมมือนะครับทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับหากมีสิ่งใดนะครับขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับในหน้าที่นี้นะครับก็ในโอกาสต่อๆไปนะครับก็อาจจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทุกๆท่านนะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในโอกาสครั้งต่อไปอีกนะครับก็วันนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เสร็จตรงนี้นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารนะครับนะครับที่ทุกท่านด้วยมาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับนะฮะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตขอบพระคุณครับสวัสดีครับ